หุ้นกู้บริษัท แอดวานซ์ อินโฟร์ เซอร์วิส จำกัดมหาชน หรือรู้จักกันในนาม AIS นะครับ ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับ และก็ธุรกิจดิจิทัลเซอร์วิสต่างๆนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้ทั้งหมด ห้า ชุดด้วยกันนะครับ ชุดสูงสุดคืออายุ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ยยังไม่เปิดเผยณตอนนี้นะครับ เปิดให้ประชาชนได้จองซื้อนะครับระดับ เอ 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 จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือน เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย และการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ บริษัท แอดวานซ์ อินโฟร์ เซอร์วิส จำกัดมหาชน ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ออกเสนอขายหุ้นกู้เพื่อความยั่งยืน ไม่ด้อยสิทธิ์ ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือนนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้ทั้งหมด ห้า ชุดด้วยกันนะ ชุดที่หนึ่งนะครับ อายุ สี่ ปี อัตราดอกเบี้ยยังไม่ระบุนะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง ชุดที่สอง อายุ เจ็ด ปี อัตราดอกเบี้ยยังไม่ระบุเช่นเดียวกัน ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสี่ ชุดที่สาม อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ยยังไม่ระบุ ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ชุดที่สี่ อายุ ห้า ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสอง แล้วก็ชุดสุดท้าย ชุดที่ห้า อายุ สิบ ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ โดยหุ้นกู้อยู่ภายใต้โครงการออกหุ้นกู้นะครับ ปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ มีวงเงิน หนึ่งแสนล้านบาทนะครับ เป็นวงเงินของโครงการของบริษัท แอดวานซ์ อินโฟร์ เซอร์วิส จำกัดนั่นเองนะครับ เป็นหุ้นกู้เพื่อความยั่งยืนระยะยาวสกุลเงินบาท ชนิดระบุชื่อผู้ถือไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ โดยนะหุ้นกู้ชุดที่หนึ่งเสนอขายให้กับประชาชนเป็นการทั่วไป ซึ่งรวมถึงผู้ลงทุนทุกประเภทแต่ไม่รวมผู้ลงทุนทุกประเภทที่เป็นสหกรณ์นะครับ และผู้ลงทุนสถาบันที่ไม่ใช่บุคคลธรรมดา หุ้นกู้ชุดที่สองเสนอขายให้กับประชาชนเป็นการทั่วไปรวมถึงผู้ลงทุนทุกประเภท และชุดที่สาม สี่ ห้า เสนอขายผู้ลงทุนสถาบัน และหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น ซึ่งไม่รวมถึงผู้ลงทุนรายใหญ่และผู้ลงทุนสถาบันที่ไม่ใช่ที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับ อันนั้นไม่รวมนะ โดยจำนวนการจองซื้อขั้นต่ำนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ หนึ่งร้อย หน่วย หรือ หนึ่งแสน บาทนะครับ และทวีคูณครั้งละ หนึ่งร้อย หน่วย หรือ หนึ่งแสน บาทนะครับ ส่วนชุดที่สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หนึ่งร้อย หน่วยนะครับ หรือ หนึ่งแสน บาทเช่นเดียวกัน ทวีคูณครั้งละ สิบ หน่วยนะครับ หรือ หนึ่งหมื่น บาท สำหรับผู้ลงทุนสถาบันตามประเภทที่กำหนดนะครับ หรือ หนึ่งร้อย หน่วย หรือ หนึ่งแสน หน่วย สำหรับผู้ลงทุนที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนสถาบันตามประเภทที่กำหนดนั่นเอง โดยหุ้นกู้นะครับ เป็นหุ้นกู้ระดับ เอ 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 นะครับ เป็นเครดิตแนวโน้มเป็นลบนะครับ โดยบริษัท ฟิตเรตติ้ง ประเทศไทยจำกัดนะครับ เรามาดูผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ในเวลาการจองซื้อ แปด สิบเอ็ด สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะครับ เรามาดู fact sheet นะครับ บริษัท แอดวานซ์ อินโฟร์ เซอร์วิส จำกัดมหาชน ระดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ สอง ใน แปด อันดับความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงของหุ้นกู้มีทั้งหมด สาม หัวข้อหลักๆนะครับ หนึ่ง ความเสี่ยงด้านการปฏิบัติตามกฎระเบียบและข้อบังคับ ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงนโยบายภาครัฐนะครับ กฎระเบียบข้อบังคับของหน่วยงานกำกับดูแล อาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจทำให้มีความสามารถในการทำกำไรของบริษัทลดลง หรือมีต้นทุนในการให้บริการสูงขึ้น และความเสี่ยงที่ เกิดจากข้อพิพาทนะครับของหน่วยงานรัฐ ซึ่งมีข้อพิพาทหลายคดี อันเนื่องมาจากการตีความข้อสัญญาไม่ตรงกัน รวมถึงประกาศหรือระเบียบใหม่ ซึ่งส่งผลต่อการประกอบธุรกิจหรือมีปัญหาในทางปฏิบัติเป็นต้น สอง ความเสี่ยงด้านการดำเนินงานนะครับ อาทิความเสี่ยงจากการ ต้องพึ่งพาบุคลากรนะครับภายนอกในห่วงโซ่อุปทาน จากปัญหาความขัดแย้งและความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างสา สาธารณรัฐประชาชนจีน และประเทศสหรัฐอเมริกา รวมถึงการขยายโครงข่ายโทรคมนาคมต้องอาศัยการจัดหาอุปกรณ์โครงข่ายจากผู้ ขายหลักไม่กี่รายในตลาดโลกนะครับ อาจเกิดความเสี่ยงที่ผู้ผลิตอุปกรณ์โครงข่ายไม่สามารถส่งมอบสินค้าและบริการได้ สาม ความเสี่ยงด้านการเงิน ความเสี่ยงจากการผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ เนื่องจากบริษัทมีรายรับและรายจ่ายบางส่วนในสกุลเงินต่างประเทศ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อรายรับและรายจ่ายของบริษัทได้นะครับ คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุน ผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใด ทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกินสองปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ